เอาละครับท่านผู้ชมวันนี้ผม The NACK TV นะครับ วันนี้จะมาเปิดตำนาน PUBGMOBILE บายในช่องนี้นะครับ โอ้โห เราจะไปจัดกันที่ ทีมสี่นะครับ กับ สี่แมปพื้นที่ไปเริ่มกันเลย วันนี้กะว่าจะเล่นเกมเดียวนะครับ เพราะว่ารีบ เปิดตำนาน PUBGMOBILE นั่นลึก โอเคนะ มาแล้ว โอ้โห เดี๋ยวปิดเสียงหมดเลยเนาะ จะได้ไม่รำคาญเนาะ โอเค โอเค ผมได้ยินเสียงผมนะครับ ถ้าเกิดไม่ได้ยินเสียงก็ขออภัยด้วยนะครับ ถ้าเกิดไม่ได้ยินเสียงเกมก็ตามนั้นไม่ ขอ ขออภัยด้วยนะ เดี๋ยววันนี้จะเล่นสักเกมหนึ่ง ถ้าเกิดเกมเร็วก็ ก็เล่นสองเกมอะ <laughs> เนาะ จะเริ่มแล้วนะ อีกห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ ลงในดีเนี่ย หรือว่าลง เอ่อ ลงนี่แล้วกันเนาะ มันใกล้ๆดี อ่า เอ่อ โอเค ถึงยังเนี่ย ถึงแล้ว เปิดได้เลย ก็อย่างนี้นะฮะ เพราะว่าเป็นเทค เทคนิคลับนะฮะ เออ ถามว่าจะเปิดหน้าตอนไหน ไม่ว่างนะครับ ไม่ว่างที่จะเปิดหน้านะ ถึงแม้ว่าจะโหวตกันมาเยอะแยะแล้ว หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ เนาะ แล้วก็ขอไปด้วยนะ เดี๋ยวคลิปหน้าแน่นอน จะเปิดไปวันเลยดีเนาะ เปิดด้วยเล่นด้วยวันนี่ฮะ วันอะไรวันวันเสาร์เนาะ วันเสาร์มีลงใช่ไหม ลง Minecraft หรือว่า พับจี นี่แหละเนาะ ตอนนี้ผมก็เล่นไม่เป็นนะ เพราะว่าไก่ๆอยู่ <laughs> นั่นไง มาถึงเพื่อนเล่นปืนลั่นกันเลยเนี่ย ลั่นจริงปะวะเดี๋ยวเก็บเป็น เอ็ม สี่ ด้วยเนาะ โอเค ยูซี่ว่ะ ยูซี่ว่ะ เอาว่า ปืนลักว่ะ มาเฉย เฮ้ย เดี๋ยวเอาหน้าต่างนี้เลยเนาะ เก็บปืนแล้ววิ่งเลย เหมือนพวกเราจะอยู่ขอบวงนะฮะโอ้ แล้วเพื่อนเบอร์หนึ่งไปคนเดียวเหรอไม่ใช่ นี่อะไร ไม่ใช่นี่หว่า เฮ้ยเสียงใครนะ ไม่ได้แล้วครับต้องขึ้นไปด้านบน เสียงอะไรกันนี่ โอเค โอ้โหโอ้ปืนอะไรกันเนี่ยโอ้ โอ้ ยิงอะไรกันเนี่ย เดี๋ยววิ่งไปหาเลยนะฮะเฮ้ยด้านในมีอ๋อนึกว่าคนเนาะ <laughs> ผมนี่ก็ว่าไปเรื่อยเนาะอ่า เดี๋ยวใช้อาวุธมีดแล้วกัน เสียงปืนมันดังจากทางไหนวะเนี่ย ทำไมมีแต่ เอ็ม สี่ สิบหก โอ้นี่ของจริงเว้ยนี่ของจริงเว้ย เสียงดังป๊อก <laughs> ดังป๊อกเลย อะ มันก็แค่ชาร์จเลย ไม่กากแต่ว่ายิงก็ไม่โดนด้วยเราเนี่ย เอ้ยเปรี้ยเปรี้ย เรียบร้อยไปหนึ่งคิวครับโอ้โห หนึ่งคิวกับการยิงบอท <laughs> โอเคโอเค ไม่เป็นไรเว้ย อย่างน้อยทุกคนก็เพียงแค่ทุกคนยิ้มก็ โอเคแล้ววะเนี่ย เหมือนเพื่อนจะโหดมากเลยนะ ที่หนึ่งแน่วะ โอ้โอ้ เปรี้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยตายตาย ตายตายแน่ตายแน่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนช่วยหน่อยเพื่อนเฮ้ยอย่างน้อยเราก็ฆ่าได้ เฮ้ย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 เลียเลียเลียเปรี้ยเปรี้ย โง่โง่ ไอ้โง่เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย แล้วตายทำไงเนี่ย โอ้โหตอนนี้ไม่ใช่บอทแล้วเนี่ยคนเลยนะเนี่ย โอ้โห โอ้โห เกือบตาย เกือบตายแล้วท่านผู้ชม โอ้ โอ้ยนี่เป็นแค่ปืนแบบนี้สู้ได้ไงวะ โอเคโอเค โอ้ยปืนลั่นปืนลั่น <laughs> ปืน ปืนลั่นปืนลั่น โอ้เมื่อกี้ถ้าผมไม่ควักยูซี่ออกมานี่ผมตายเลยนะ ไม่มีคนปะวะ ฮัลโหล ฮัลโหล วูวูวู เสียงอะไรวะ เฮ้ยน้ำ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  โอเค ขอโทษด้วยเพื่อนปืนเรามันชอบลั่น <laughs> โอเคโอเคยาวไปยาวไปวันนี้ อุ้ยกระทะ โอ้ดีเลยเนี่ย ทุกคนครับผมจะมาบอกทริคลับนะครับนี่คือ ผมรู้เองเลยนะฮะไม่มีใครรู้นะฮะ <laughs> โอเคให้ทุกคนทำแบบนี้นะปิดประตูแล้วก็ ใช่ฟันอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆใครเปิดประตูเข้ามาก็ เนี่ย ก็ตายอ่ะ เชื่อผมไหมครับ ผมเคยทำแล้วเดี๋ยวทำให้ดู อ้าวไม่ทำไม่ทำไม่ไม่ไม่ทงไม่ทำแล้ว วันนี้ยาวไป ตัดคลิปจะนานหน่อย <laughs> โอเคเดี๋ยวเออไม่ต้องตัดเดี๋ยวอะ PUBGMOBILE ส่วนใหญ่เป็นบอทนะฮะไอ้เป็นคน หรือเปล่าวะ เห็นในคอมบอกว่าอะไรนะ เอ่อ บอทมาแทนคนแล้วไม่ใช่เหรอ น่าจะใช่นะครับ โอเคเดี๋ยวเข้าวงเลยเนาะ เข้าวงเลยเข้าวงเลย เฮ้ยเสียงรถว่ะเพื่อน เฮ้ยเพื่อนอย่ายิงรถดิ นั่นมันรถเพื่อนเรานะเว้ย เดี๋ยววิ่งเอาก็ได้ครับก็ไกลอยู่ <laughs> ไกลอยู่พอสมควร นั่นไงเพื่อนเอ้ย ไม่น่าไปห้าวแล้วเนาะเพื่อนเนาะ เพื่อนเจ้าโอเพื่อนไหวอยู่เว้ย โอเค เดี๋ยวถ้าเกิดเจอรถก็ขับไปคนเดียวเลยไม่ต้องห่วงเพื่อนนะ วิ่งไปยาวๆเลย ทำไมเพื่อนทิ้งเราอ่ะเพื่อนนิสัยไม่ดีว่ะ <laughs> เพื่อนนายมาช่วยเราก่อน เพื่อนได้ยินมะเนี่ยอ๋อลืมไปไม่ได้เปิดไมค์ วิ่งจนขาเปื่อยอ่ะ โอ้ อะ เอลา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  ตายไปดิบอท เนี่ยครับบอทชอบวิ่งตามก้นนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วต้องใช้ลูกตา เออคนมีไหมแถวนี้ ด้านหน้าปะวะ เอาไอ้เบอร์สามไปแล้วหนึ่งเหรอ อ้าว ไอ้เบอร์สามนี่หลุด ออกเฉย โอ้แย่ละ โอ้แย่แน่ๆเลย มาเข้ามาแล้วเหรอ ยัง อีกไกลเลยอะ แล้ววงใกล้ถึงแล้วด้วย เดี๋ยวซูมมา โอ้โห ให้ตายเถอะ รถก็ไม่มีสักคันเลย ตัวนี้เป็นอะไรเนี่ย โอ้โหโอ้โหของดี ของดี ของดีห้ามพลาด ของดีห้ามพลาด สีเขียวด้วย สีเขียว แล้วก็หันหลังไปดูด้วย อ่า มันมีใครนะ คนวิ่งมานี่ตาลอย่างเดียวนะ เดี๋ยวจะมาไปตรงนี้ก่อนนะ ไปแบบ โอเค หกร้อยกว่าเมตร โอ้โห อย่างไกล เจ็ดร้อยกว่า ไอเบอร์สามน่าจะตายหมอกนะฮะ ตายวง เฮ้ยเพื่อนเพื่อนนายโคตร นายโคตรดีเลยเพื่อน โอเค ขอบคุณมากเพื่อน ขอบ โอ้ นึกว่าเรา นึกว่านายจะทิ้งเราซะแล้ว โอเคเพื่อน ขอบคุณมากๆเลยเพื่อน โอ้โห นายเป็นคนดีมากเลยเพื่อน โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย เออโห โอ้ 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 ตำนานงั้นหรือ นี่แหละคือการเปิดตำนาน ครั้งยิ่งใหญ่ โอ้ มันก็นิ่งอยู่นะ เนี่ย ไม่ใช่การเต้น เด็ดเด็ดเด็ดเตอ โอเค เข้าวงแล้วครับ โอ้โห ใครจะยิง ใครจะไปยิงโดดวะเพื่อน เอาลงแล้วไง เอ้า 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 อู้ อู้ เยอะแยะเลย เยอะแยะเลย เพื่อน เพื่อน ป้า อู้ เพื่อน โอ้โห เพื่อนระวังนะเว้ย อู้ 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 เอาไป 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 ฆ่าฉันเลยสิ โอ้ โอ้ ไอ้เจ๊ป่า เฮ้ย เพื่อนนายต้องชนะ เออ <laughs> โอเคครับ เป็นยังไงบ้างสำหรับคลิปนี้ ผมเล่นไก่ไหม อาวุธหลักเป็นยูซี่เนาะ <laughs> เพื่อนไม่น่าห้าวเลยว่ะ เอาละครับวันนี้ก็ คลิปจบเพียงเท่านี้นะครับ จบ จบ <laughs> จบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้า อี พี หน้าจะเป็นยังไง จะเปิด จะปิดตำนานหรือไม่ ก็ติดตามชมนะฮะ โอเค บ๊ายบาย